สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ กับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นราชาทรัพย์นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองห้า หกห้านะครับรุ่นนี้รูปแบบกล่องจะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับเขียนว่าราชาทรัพย์นี่ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีโอ้โหรูปแบบเหรียญนี่เป็นเอกลักษณ์เลยครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเหรียญท้าวเวสที่น่าสะสมบูชานะด้านบนจะเป็นพระพุทธนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านล่างก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็น โอ้โห คล้ายๆอะไรครับคล้ายๆยักษ์หรือเสือเนี่ย ยักษ์ ยักษ์นะครับมีเขี้ยวโอ้โห นะครับรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับองค์นี้เป็นหน้ากาก สาม เค นะครับองค์นี้เป็นเนื้อสตะโลหะตอกสอเสือครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งโอ้โห หมายเลขหนึ่งหนึ่งนี่ด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นอ่ะ ขออนุญาต ด้านหลังก็จะเป็นโอ้ย หนุมาน ขี่ครุฑ อุ้ยหนุมานขี่ครุฑนะครับด้านหลังเนี่ย สวยเลยนะครับ มีโค้ด ด้านบนด้วยนี่ โอ้โห สวยเลยนะครับเหรียญท้าวเวสรุ่นนี้ก็น่าสะสมบูชานะครับใครสนใจเนี่ยรีบเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูแต่ละรายการก่อนอันนี้เป็นเนื้อสัตตะ หน้ากากนะครับถือว่าสวยเลยนะครับต่อไป เป็นเนื้อโอ้โหนี่อัลปาก้าหน้ากากชุบทองลงยาพื้นเขียวขอบ ชมพูครับนี่ อัลปาก้าก็ตอกออ่างชัดเจนนี่หมายเลขหนึ่งสามรุ่นนี้สร้างน้อยด้วยนะครับ โอ้โหใครยังไม่มีรีบเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ก็สวยอ่ะต่อไปครับต่อไป ต่อไปมีเนื้อแบ็คโรเดียมโอ้โหแบ็คโรเดียม องค์เงินโอ้โหแบ็คโรเดียมก็สวยครับ แบ็คโรเดียมแบ็คโรเดียมนี่ไม่ตอกนะเพราะรู้อยู่แล้วเป็นแบ็ค <laughs> อ่ะต่อไปครับต่อไปมีเนื้ออะไรอีกผมขอดูนะโอ้โหอันนี้เนื้อทองแดงซาตินครับ ทองแดงซาตินนี่มาดูความคมชัดขององค์พระได้ดีนะครับทองแดงซาติน นี่ทองแดงซาตินครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งโอ้หนึ่งหนึ่งอีกแล้ว ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้ออาบาก้ายาน้ำเงินโอ้โหลงยาน้ำเงินนะ อาบาก้าลงยาน้ำเงินอ่าต่อไปครับนี่ลงยาอะไรอีกขอดูทีละสองเหรียญเลย นะครับนี่โอ้โห มีอาบาก้าลงยาลายธงชาตินะครับโอ้โหอาบาก้าลงยาลายธงชาติ นี่อาบาก้าลงยาลายธงชาติแล้วนี่ก็มีเนื้อ อันนี้เนื้อทองทิพย์นะครับโอ้โหหมายเลขหนึ่งตัวเดียวเอาเรื่องอีกแล้วเนื้อทองทิพย์ครับหมายเลขหนึ่งตัวเดียวทองทิพย์หน้ากากทองแดงลงยาพื้นดำครับ โอ้โหเลขหนึ่งก็มี ต่อไปนี่ก็เป็นเนื้อสตะโลหะครับสตะโลหะหมายเลขหนึ่งศูนย์หก สตะโลหะลงยาพื้นดำรายการอื่นที่ที่สวยที่ผมชอบนี่รายการนี้เลยครับ เนื้อทองแดงซาตินหน้ากาก องค์ทองลงยาครับโอ้โหนี่นับโอ้ยนี่ตอกนำเลิกด้วยเป็นรายการนำเลิกนะรุ่นนี้ นี่เหรียญตัวอย่าง นี่เป็นรายการนำเลิกรุ่นนี้สวยนี่หมายเลขสองเจ็ดตอกนำเลิกครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกงานหน้ากากนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับหน้ากากทองทิพย์ลงยาพื้นดำสวย เนื้อตะกั่วมีเนื้ออะไรอีก อันนี้ก็สวยครับโอ้โหอันนี้เนื้ออาบาก้าโอ้โหหมายเลขห้าแปด อันนี้เป็นเนื้ออาบาก้าหน้ากาก ทองทิพย์ ลงยาพื้นน้ำเงินครับ แล้วก็จะมีพวกงานหน้ากากต่างๆก็มีนี่เนื้ออาบาก้าลงยาพื้นเหลือง โอ้ยนี่เนื้ออะไรเนี่ย หน้ากากทองแดงซาตินซะด้วยเนื้อสัตตะโอ้โหหมายเลขสี่ตัวเดียวครับ นี่เนื้อสัตตะโอ้โหถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย น่าสะสมบูชามากเลย วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับใครสนใจรุ่นไหนก็ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ